เรียน อาจารย์ดรปทุมพรเปถนอมนะครับ แล้วก็เรียนท่านอาจารย์ผู้ดูแล ประสานงานนะครับของสามวิทยาวิทยาบริการนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาปโททุกสาขาทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มของสาขาวิทยาบริการกาญจนบุรีนะครับ ได้รับในหัวข้อในการนำเสนอก็คือ ภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งนะครับ ก็เราจะขอข้ามอ่ะขออภัยครับ ซึ่งมีสมาชิกคือผมนายณัฐวุฒิชื่นชอบกมลนะครับ
ค่ะ ดิฉันนางเยาวลักษณ์บ่อเกิดค่ะ
ค่ะ นางน้ำอ้อยพุ่มเข็มค่ะ
ครับผมนายณัฐพัฒน์สุดจิตนะครับ
ครับก็จะขอข้ามในหัวข้อของเรื่องของภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ เนื่องจากเราได้ศึกษามามากพอสมควรนะครับ จะขอตัดไปพูดในเรื่องของความขัดแย้งเลยนะครับ เริ่มแรกจาก เราจะเริ่มจากความหมายกันก่อนนะครับ ซึ่งมีนักวิชาการนะครับได้ให้ความหมาย ของคำว่าขัดแย้งไว้อย่างหลากหลายด้วยกันนะครับ ก็ จากการศึกษาก็สรุปได้ว่าเราจะสามารถแบ่ง แยกนะครับ ซึ่งคำว่า ขัดแย้งนั้นมันเป็นคำซ้อนนะครับ สามารถแบ่งได้เป็นสองศัพท์ด้วยกันก็คือคำแรกก็คือคำว่าขัดนะครับ ก็คือไม่ทำตามฝ่าฝืนขืนไว้ แย้งกันไม่ให้ไม่ลงรอยกันนะครับ ส่วนคำว่าแย้งก็คือไม่ตรง หรือไม่ลงรอยเดียวกันต้านไว้ทันไว้นะครับ ซึ่ง ถ้าเรานำสองคำนี้มาซ้อนกันนะครับ ความหมายก็จะสามารถสรุปได้ว่าความขัดแย้งหมายถึงความไม่ลงรอยกันหรือสภาวะที่ไม่เห็นพ้องต้องกัน หรือความเป็นปฏิปักษ์กัน ระหว่างบุคคลหรือกลุ่มบุคคลตั้งแต่สองกลุ่มบุคคลขึ้นไปนะครับ โดยมีสาเหตุมาจากอาจจะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ที่ไม่สามารถเข้ากันได้ ความไม่ลงรอยกันทางด้านของความต้องการ ความปรารถนา ค่านิยม ความเชื่อ หรือทัศนคตินะครับ นี่คือในส่วนของความหมายนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือลักษณะของความขัดแย้งนะครับ ความขัดแย้งนะครับสามารถแบ่ง ได้ออกเป็นหกประเภทนะครับหกลักษณะด้วยกันนะครับลักษณะแรกก็คือหนึ่งลักษณะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในตัวบุคคลนั่นหมายความว่าความขัดแย้งนะครับเกิดขึ้นในตัวบุคคลเนื่องจากอาจจะ เราอาจจะมีความกังวลว้าวุ่นใจหรือว่าความไม่มั่นใจในตัวเองอาจจะ เช่น การตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งไม่สามารถตัดสินใจได้นะครับก็คืออันนี้เราจะพูดถึงเรื่องในตัวของเราเองเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ความขัดแย้งภายในตัวบุคคลนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสามชนิดนะครับก็คือความขัดแย้งที่เกิดจากบุคคลต้องเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในระหว่างตัวเลือกที่มีมากกว่าหนึ่งตัวอันนี้ ถ้าจะยกตัวอย่างก็ ให้เห็นภาพก็คือเช่นถ้าเกิดเราจะเลือกตัดสินใจจะทำงานนะครับสองงานที่เรามีความถนัดและก็ชอบ เท่าๆกันนะครับเราก็อาจจะตัดสินใจไม่ถูกนะครับว่าเราจะเลือกในในการทำงานใน ในงานใดนะครับ หนึ่งจุดสอง ก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนื่องจากจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ อย่างเช่น อาจจะต้องเลือกว่า ถ้าเกิดเราจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดเราอาจจะต้องเลือกว่าเราอาจจะต้องอยู่ในคอนโด จะเช่าคอนโดหรือจะไปพักบ้านญาติดีอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นแล้วก็ หนึ่งจุดสาม ก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนื่องจากจะต้องเลือกทำสิ่งที่เป็นผลทางบวกแล้วก็ทางลบนะครับเช่นจะเลือกทำงานในตำแหน่งที่ดีอันนี้คือผลทางบวกแต่ผลทางลบก็คือว่าแต่ที่ทำงานนั้นมันอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ ไม่มีโรงเรียนที่สามารถรับรองบุตรหลานของเราได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือความขัดแย้งภายในตัวบุคคล นะครับต่อไปลักษณะความขัดแย้งที่สองก็คือความขัดแย้งระหว่างบุคคลหมายถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างบุคคลเนื่องจากไม่เห็นด้วยในเรื่องราวการกระทำจุดประสงค์ความขัดแย้งระหว่างบุคคลนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะมีผลมาจาก บุคลิกภาพนะครับพื้นฐานทางครอบครัวพื้นฐานทางพื้นฐานทางด้านการศึกษาและก็ประสบการณ์ อาจจะมีความขัดแย้งในเช่นในตอนที่เราประชุมอาจจะมีการถกเถียงโต้เถียงกันมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนี่ก็ถือเป็นความขัดแย้งระหว่างบุคคลเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะต่อไปก็คือความขัดแย้งภายในกลุ่ม ความขัดแย้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นในภายในสมาชิกในกลุ่มนะครับเกิดการ มีความคิดที่ไม่ไปในทางเดียวกันนะครับอย่างเช่น คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับประชุมกันในเรื่องของการจัดงานกิจกรรมวันสุนทรภู่วันภาษาไทยแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ หาหากิจกรรมที่มัน มีมีหนึ่งคนนะครับเสนอกิจกรรมนี้มาแต่อีกคนหนึ่งไม่เห็นด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีแต่ว่าข้อดีก็คือจะหาข้อยุติ นี้ได้นะครับว่างานมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับ ต่อไปก็คือความขัดแย้งระหว่างกลุ่มนะครับระหว่างกลุ่มอย่างเช่น ความขัดแย้งนี้อาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มบริหารงานวิชาการแล้วก็กลุ่มบริหารงานงบประมาณคุณครูอาจจะมีความคิดเห็นในที่ประชุมไม่ตรงกันนะครับเป็นต้น ความขัดแย้งที่ห้านะครับก็คือความขัดแย้งในองค์กรเดียวกันนะครับสามารถแบ่งออกเป็นสี่ชนิดนั่นก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องซึ่งมีความขัดแย้งในด้านวิธีการที่ดีที่สุดจะทำให้งานประสบความสำเร็จนะครับความขัดแย้งนี้ ชนิดที่สองก็คือความขัดแย้งระหว่างแผนกในระดับเดียวกันหรือผู้บริหารในระดับเดียวกันนะครับเช่นอาจจะมีการแย่งชิงทรัพยากรการแย่งชิงงบประมาณที่จะเอาที่จะนำมาพัฒนาโรงเรียนของตนเองนะครับ ห้าจุดสาม ก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ปฏิบัติงานประจำกลุ่มที่ทำงานในลักษณะในลักษณะสายงานและก็ทีมงานนะครับ ห้าจุดสี่ คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการกำหนดบทบาทที่ไม่ชัดเจนหรือไม่มีการกำหนดบทบาทหรือรับรู้บทบาททำให้เกิดความไม่เข้าใจอย่างเช่นในบางโรงเรียนอาจจะไม่มีโครงสร้างรายโครงสร้างในการทำงานของแต่ละโรงเรียนนะครับแต่ละสายงานว่า ใครทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับจึงเกิดความไม่เข้าใจและก็ไม่ชัดเจนไม่สามารถปฏิบัติงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับ ความขัดแย้งลักษณะสุดท้ายก็คือความขัดแย้งระหว่างองค์การนะครับความขัดแย้งนี้นะครับจะ อาจจะต้องใช้ทรัพยากรร่วมกันหรือลูกค้ากลุ่มเดียวกันอย่างเช่นโรงเรียนประจำโรงเรียนประจำ โรงเรียนในอำเภอสองโรงเรียนนะครับอาจจะมีการ แย่งชิงนักเรียนหรือว่ามีการแย่งชิงทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นอันนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เรายกมาให้เห็นนะครับ
ค่ะทีนี้เรามาดูพูดถึงสาเหตุของความขัดแย้งกันบ้างนะคะสาเหตุของความขัดแย้งอันที่หนึ่งก็คือ ลักษณะของงานที่ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันค่ะ ลักษณะของงานที่ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันเป็นสาเหตุให้เกิดความขัดแย้งก็อย่างเช่นหน่วยงานสองหน่วยงานนะคะหรือมากกว่าเนี่ยไม่สามารถเป็นอิสระแก่กันได้อย่างเช่นที่เราต้องไปขอข้อมูลจากหน่วยงานอื่นเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทำให้เกิดการขัดแย้งได้ประการที่สองค่ะการแบ่งงานตามความชำนาญเฉพาะด้านนะคะมีมากขึ้นอันนี้ความจริงแล้วที่ทำให้เกิดความขัดแย้งคือทำนองว่าเหมือน คนยิ่งเก่ง ก็ต้องมีทิฐิมากขึ้นนะคะอันที่สามค่ะการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของงานไม่ชัดเจน สี่ค่ะเกิดการแข่งขันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรที่จำกัดนะคะประการต่อมาค่ะสาเหตุก็คือนิสัยส่วนตัวนะคะคือเป้าหมายหรือค่านิยมความเชื่อต่างๆแตกต่างกันนั่นเองอาจจะเกิดการอิจฉาเห็นแก่ตัวนะคะเกิดอคตินะคะ มาดูพฤติกรรมแบบพฤติกรรมที่เหมาะสมในสถานการณ์ความขัดแย้งนะคะ
นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเป็นการ จัดการนะครับกับความขัดแย้งนะครับ ตามแบบของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับ จอห์นสันจอห์นสันเนี่ยไม่ใช่แป้งนะครับ ก็คือ จอห์นสันจอห์นสันได้เปรียบเทียบความขัดแย้งเนี่ยเป็นเอ่อเปรียบเสมือนสัตว์ห้าประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือเทียบได้กับเต่า เพราะว่าเต่าเนี่ยนะครับมีกระดอง เมื่อเจอปัญหาหรือว่าเจอเรื่องที่แบบสู้ไม่ได้ เต่าก็จะหดกระดองหนีนะครับ เปรียบเทียบได้กับคนที่เมื่อเจอปัญหาปุ๊บก็จะหนีทันที ไม่สู้ปัญหานะครับ หลบถอยโดยไม่สนใจว่า งานนะครับจะบรรลุความสำเร็จหรือไม่ หรือว่าเพื่อนร่วมงานจะรู้สึกอย่างไรนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบได้กับเต่านะครับ อันดับต่อมานะครับ ก็คือเทียบได้กับคนที่แก้ปัญหาลักษณะของตุ๊กตาหมีนะครับ คือความนุ่มนวลนะครับ น่ารักครับมุ้งมิ้งเหมือนตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีนะครับ คือ เอ่อ คนที่ทำงานนะครับ เมื่อเจอความขัดแย้งแล้วเนี่ย จะเห็นคนสำคัญกว่าครับ คือเอ่อไม่สนใจครับว่า เป้าหมายเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่ แต่ฉันต้องซื้อใจคนไว้ก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่น บางครั้งอาจจะขัดแย้งที่ทำงานกับครูอีกท่านหนึ่งแต่ครูท่านนี้ อาจจะทำตัวไม่ถูกต้อง อาจจะแบบใช้เวลาไม่ถูก แต่เราก็ยอมเขานะครับ เพราะว่าเราไม่อยากจะเสียเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ผลงานออกมาไม่ดีนะครับ แต่ก็ไม่เสียมิตรภาพนะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือเป็น ปลาฉลามครับ ปลาฉลามนี่คือคนที่ใช้อำนาจบังคับครับ โดยไม่ได้สนใจเลยว่า คนที่ทำงานกับเราเนี่ย เขาอะจะรู้สึกอย่างไรนะครับถือคือเอาง่ายๆครับ คือ สมมุตินะครับ โรงเรียนจะต้องประเมินนะครับ ถ้าโรงเรียนจะประเมินหัวหน้างานอาจจะสั่งให้ทำงานให้ตายไปข้างนะครับ โดยไม่สนใจว่า ลูกน้องเนี่ยจะรู้สึกยังไงโกรธแค้นแค่ไหนขอให้งานสำเร็จนะครับ ก็คืออันนี้ คือใช้อำนาจขู่เข็นบังคับอย่างเดียวนะครับ ผลเสียของการเป็นปลาฉลามก็คือว่าโอเคครับงานสำเร็จ แต่บางครั้งอาจจะเสียมิตรภาพตลอดไปนะครับ เพราะว่าเราอาจจะใส่ใจเขาน้อยไปนิด แต่คนประเภทนี้เปรียบเหมือนฉลามนะครับ สัตว์ประเภทต่อมานะครับ เป็นนกฮูกครับ นกฮูกนะครับ นกฮูกมีความเชื่อว่า ความขัดแย้งคือปัญหาที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันแก้ไขนะครับ ทำให้เป้าหมายของตัวเองและผู้อื่นสำลิดผล อย่างเช่นนะครับ โรงเรียนมีปัญหาเรื่องตกโอเน็ตนะครับ ก็พยายามนะครับ คุยกับทุกๆคนในโรงเรียนว่าเออโรงเรียนเราเนี่ยควรจะช่วยเหลือกันยังไงให้โอเน็ตดีขึ้นนะครับ ประชุมกันร่วมมือกัน ปัญหาโอเน็ตเป็นของทุกคนอะไรแบบนี้ครับ ก็คือ ร่วมมือกันนี่คือนกฮูกนะครับ เป็นผู้ร่วมมือ แล้วก็สัตว์ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกนะครับ เป็นสัตว์ที่มีความเชื่อว่า ความสำคัญของงานและคนนะครับมีความสำคัญเท่าๆกันนะครับก็คือใช้ทางสายกลางนะครับก็คือสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะพยายามประนีประนอมนะครับอย่างเช่นอาจจะลดความต้องการของตัวเองลงนะครับครึ่งหนึ่งเพื่อให้เจอครึ่งทางกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับความขัดแย้งจะได้ลดลงและงานจะได้ประสบความสำเร็จก็คือเดินด้วยกันไปได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ ห้าประเภทนะครับของสัตว์ที่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันได้เปรียบเทียบมา ดังนั้นต่อไปนะครับเราจะมาชมคลิปนะครับของผู้บริหารนะครับที่ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับปัญหานะครับเกี่ยวกับการที่ต้องแก้ปัญหาในโรงเรียนนะครับก็ขอเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
สำหรับปัญหาในสถานศึกษาข้อที่หนึ่งก็คือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำจากการทดสอบของการศึกษาขั้นพื้นฐานโอเน็ต ปรากฏว่า นักเรียน ไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ที่อยู่ในเกณฑ์ต่ำซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง ดังนั้นก็คือจะต้องมีการจัดการเรียนการสอนโดยการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้นักเรียนได้มีโอกาสศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองได้แสดงออก มีการใช้ สื่อนวัตกรรมในการเรียนการสอนให้มากขึ้น ข้อที่สองในเรื่องของการ ขาดครู ซึ่งอันนี้ก็นับว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง นะครับสำหรับ นักเรียน ดังนั้นก็ จะเห็นว่าในเรื่องของปัญหาครูเนี่ย ก็ควรที่จะมีการส่งเสริมนะครับให้ได้มีการจัดในเรื่องของ การเรียนการสอนโดย การที่ใช้ โทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้ นอกจากนั้นนักศึกษาห้าปี ก็เข้ามาช่วยสอนนะครับในโรงเรียน ตลอดจน ผู้ปกครองนักเรียนและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับเข้ามา ให้ความรู้กับนักเรียนเพิ่มขึ้นอันนี้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ จากความร่วมมือของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นครูนักเรียนและผู้ปกครอง นะครับคงจะทำให้การศึกษาของโรงเรียนมีคุณภาพมากขึ้น